สวัสดีค่ะ jidapa garden นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะมา พาเพื่อนๆนะคะปลูก ตัวนี้นะคะนี่เป็นขึ้นช่ายนะคะปลูกขึ้นช่ายในกล่องโฟมแบบง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกขึ้นช่ายกินเองนะคะก็ลองหัดปลูกนะคะครั้งแรกก็แนะนำเลยว่าให้ลองปลูกในกล่องโฟมดูหรือว่าปลูกในกระมังนะคะสำหรับตัวแนนนะคะแนนปลูกได้ทั้งกระมังแล้วก็ในกล่องโฟมนะคะขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นแนนหาวัสดุอุปกรณ์อะไรได้นะคะตอนนี้นะคะต้นขึ้นช่ายของแนนก็เริ่มโตแล้วค่ะตอนนี้อายุได้ประมาณห้าสิบวันแล้วนะคะ อีกประมาณสักสองสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วค่ะหกสิบวันนะคะก็จะสวยๆเลยนะคะอันนี้เป็นขึ้นช่ายที่แนนปลูกไว้กินที่บ้านนะคะใส่กล่องเล็กๆแบบนี้ค่ะแล้วก็เราสามารถตั้งไว้แบบ ไม่อยู่บ้านหลายวันได้เลยสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่คอนโดอยู่บ้าน ห้องเช่าหรือว่ามีพื้นที่เล็กๆที่ไม่มีแสงแดดทั้งวันนะคะก็สามารถปลูกผักได้แบบนี้อันนี้แนนตั้งไว้ริมระเบียงก็โตสวยๆนะคะเนี่ยค่ะใบโตๆเลย ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องทำมาจัดเตรียมเพื่อทำการเพาะเมล็ดนะคะแนนแนะนำเลยแนนเคยแนะนำตัวนี้แล้วนะคะอันนี้เป็นถาดเพาะนะคะถาดเพาะที่ดีจะต้องเป็นถาดที่ไม่ลึกจนเกินไปนะคะเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแนนไม่ซีเรียสนะคะเรื่องยี่ห้อของเมล็ดนะคะเพราะว่าปลูกยี่ห้อไหนก็งอกค่ะแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนี้นะคะตัวนี้เป็นยี่ห้อของเจียไตนะคะเนี่ยค่ะ แนนปลูกยี่ห้อไหนก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเทคนิคการปลูกแล้วก็ช่วงเวลาที่ทำการปลูกนะคะ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะก็คือฟองน้ำนะคะฟองน้ำที่แนนใช้เป็นฟองน้ำก่อสร้างนะคะเป็นฟองน้ำที่เขาใช้ในงานก่อสร้างแนนซื้อมาในราคาแผ่นละห้าบาทนะคะแต่ถ้าใครขี้เกียจที่จะมาทำการตัดเหมือนแนนนะคะก็สามารถ ซื้อแบบ สำเร็จรูปนะคะซึ่งเขาจะทำการตัดแล้วก็มีช่องสำหรับปลูกเลยนะคะไม่ต้องทำการตัดเหมือนแนนนะคะแต่ถ้าใครซื้อแบบนี้ก็จะราคาถูกกว่าค่ะของแผ่นฟองน้ำนะคะแนนนับก็คือใช้หนึ่งนิ้วนะคะก็คือความกว้างของหนึ่งไม้บรรทัดนะคะเป็นฟุตเหล็กนะคะหนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งแผ่นตัดทั้งหมดห้าแถวยาวนะคะ ทำเหมือนแนนทำก็ได้ค่ะแล้วเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดห้าแถวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าแถวที่เท่ากันความกว้างหนึ่งนิ้วนะคะจากนั้นให้เพื่อนๆกรีดร่องตรงกลางนะคะเนี่ยค่ะ กรีดร่องตรงกลางของแถวนะคะ ตอนนี้ในหนึ่งแถวนะคะ เราจะกรีดลงไปอีกนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งของของฟองน้ำนะคะ เพื่อที่เวลาเราใส่เมล็ดลงไปเมล็ดจะได้ไม่ร่วงลงไปนะคะ ตัดแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้ทุกแถวนะคะ เหมือนที่แนนทำให้ดูนะคะ นั้นตัดตามแนวขวางนะคะ แนวขวางจะได้ทั้งหมด สิบสอง แถวนะคะ รวมทั้งหมดหนึ่งแผ่นจะได้ฟองน้ำ หกสิบ หกสิบ ชิ้นนะคะ เมื่อตัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้แผ่นตัวนี้ หกสิบ นะคะ หกสิบ แล้วก็ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แล้วก็แบ่งครึ่งตัดตรงกลางตรงนี้สำหรับใส่ในกระบะนะคะแนนตัวนี้นะคะนี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็นวดฟองน้ำให้นิ่มจนอิ่มตัวนะคะ สำหรับเทคนิคพิเศษนะคะ ใครที่ปลูก ขึ้นช่ายแล้วไม่งอกนะคะ มีเนี่ยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือฟองน้ำไม่ชุ่มนะคะ สำหรับเมล็ดขึ้นช่ายเขาจะงอกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ถ้าใครที่ปลูกแล้วเกิน เจ็ด วันแล้วยังไม่ยอมงอกหรือเกิน สิบ วัน สอง สัปดาห์แล้วไม่งอกแสดงว่า น้ำที่เพื่อนๆใช้ในการเพาะไม่เพียงพอนะคะ เมล็ดขึ้นช่ายจะต้องใช้น้ำมากกว่าตัวอื่นนะคะ ต้องเหมือนคล้ายๆกับแช่น้ำเลยนะคะ ในช่วงของเจ็ดวันแรกนะคะ แต่เมื่อเขางอกแล้วเดี๋ยวค่อยลดระดับน้ำค่ะ ระดับน้ำนะคะ ต้องเหลือออกมาจากฟองน้ำแล้วก็มองเห็นน้ำอยู่ด้านข้างของฟองน้ำนะคะ แล้วก็ปริ่มแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ มองเห็นน้ำที่อยู่ด้านนอกนะคะ กับด้านหน้าของฟองน้ำต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลย นี่คือข้อสังเกตนะคะ ว่าใครที่ปลูกแล้วไม่ยอมงอกนะคะ ทำแบบนี้ง่ายมากนะคะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะนำมาใส่ใน ใส่เมล็ด ผักที่มีขนาดเล็กเช่นขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะแนนแนะนำเลยถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวมองเห็นเมล็ดได้ง่ายด้วยค่ะ แค่นี้พอนะคะ นี่คือลักษณะของเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ สวยงามนะคะ เม็ดใหญ่มาก ถ้าเป็นของเจียไตเมล็ดของเขาจะใหม่นะคะ แล้วก็สวยนะคะ อันนี้แนนแนนถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเมล็ดของเขามีคุณภาพดีมากนะคะสำหรับเมล็ดของเจียไตนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่แนนจะนำมาปลูกนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นเมล็ดเล็กๆแบบนี้แนนจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ มีสองตัวแล้วแต่ใครจะถนัดนะคะ ถ้าไม้จิ้มฟันก็จะเล็กหน่อย แต่ถ้าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นจะจับง่ายเหมือนจับปากกานะคะ เนี่ยค่ะ ก็สังเกตอีกตัวในการเพาะเมล็ดของขึ้นช่ายนะคะ แนนจะให้ดูนะคะ ถาดด้านขวามือของแนนนะคะ สังเกตไหมคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่แนนเพาะแบบเรียงแถวนะคะ เพราะแนนใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปลูกเอาเมล็ดลงไปนะคะ ในร่องของฟองน้ำเป็นแถวแบบนี้นะคะ เวลาที่เขางอกขึ้นมาผักของเราก็จะขึ้นแถวค่ะ ขึ้นแถวแบบนี้นะคะ การปลูกแบบนี้รากของ ขึ้นช่ายเขาจะ แทงลงไปในช่องว่างของฟองน้ำนะคะ การปลูกต้นกล้าก็จะขึ้นเป็นระเบียบค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ตัวที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ อันนี้เป็นเมล็ดของผักชีฝรั่งนะคะ แนนทำการเพาะไว้ ผักชีฝรั่งกับคื่นช่ายเพาะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มีอัตราการงอกคล้ายกันก็คืองอกยากนะคะ วันนี้แนนหว่านนะคะ ก็คือหว่านโรยด้านหน้าเลย ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อเสียของการปลูกแบบนี้คือเวลาที่น้ำแห้ง เวลาเราเติมน้ำลงไป น้ำอาจจะแรงของน้ำจะพัดเอา เมล็ดของ ผักของเราไหลไปรวมกันเป็นกระจุกนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่งอกน้อย บางส่วนที่งอกเยอะนะคะ อันนี้ควบคุมได้ยากค่ะ นี่คือข้อเสียของการปลูกแบบนี้ แต่สำหรับใครที่อยากปลูกแล้วอยากให้งอกเร็วนะคะ ถ้าทำแบบนี้เราจะสังเกตว่าเมล็ดจะงอกไวกว่าที่เราฝังลงใน ฟองน้ำนะคะ ใครที่ปลูกแรกๆเลยแบบอยากลองดูว่าตัวเองปลูกได้ไหมโรยแบบนี้เลยค่ะ เมล็ดจะงอกไวมากนะคะ แต่ความสม่ำเสมอแล้วก็เวลาที่ปลูกแล้วรากอาจจะลอยขึ้นมานะคะ อยู่ด้านบนเขือกของฟองน้ำค่ะ เขา รากอาจจะไม่สวยเท่ากับที่เราฝังลงในฟองน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหน แบบโรยงอกไวกว่า แต่ความสม่ำเสมอความสวยงามจะไม่เท่าแบบฝังนะคะ แบบฝังจะเป็นร่องสวยค่ะ แล้วก็แถว ขึ้นเป็นแถวนะคะ แล้วก็ราก หยั่งลงไปตรงร่องของฟองน้ำนะคะ แล้วก็สวยค่ะ แบบนี้
ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปให้ไม้เปียกนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปในเมล็ดนะคะ สังเกตเลยว่า เมล็ดนะคะจะติดอยู่ตรงปลายของ ไม้นะคะ แบบนี้นะคะ แยกออกนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ ใส่ลงไปนะคะ อย่าลึกมากนะ ให้อยู่ตรง ให้มองเห็นเมล็ดนะคะ เป็นสีดำๆอะค่ะ อย่าใส่ลึกมาก เพราะถ้าใส่ลึกมากเดี๋ยวเมล็ดจะไม่งอกนะคะ ตอนนี้อันนี้แนนใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แบบนี้ก็ได้ นี่เสร็จแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปให้ฉ่ำเลยค่ะ เวลาเติมน้ำให้เติมด้านขอบนะคะ เติมขอบ อย่าให้อย่าเติมไปโดยตรงให้โดนเมล็ดโดยตรงนะคะ ใส่ให้ฉ่ำเลย หรือว่าให้ฟองน้ำลอยอยู่บนน้ำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ
เพาะเมล็ดเสร็จแล้วให้วางไว้ที่ไหนนะคะ บางคนบอกว่าไม่รู้เลยเอาไปวางไว้ในที่มืดนะคะ ตรงนี้เป็น ชั้นวางนะคะ แนนวางด้านนอกของตัวบ้านอยู่ตรงริมระเบียง ไม่เจอไม่เจอฝนนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้หลังคานะคะ แต่ว่ามีแสงนะคะ เนี่ยค่ะ เอาวางไว้แบบนี้เลย ไม่ต้องเจอแดดนะคะ แต่แต่ต้องมีแสงแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาแล้วก็หาแสงเองนะคะ แล้วก็เมื่อเขามีต้นแล้ว เราถึงเอาไปออกรับ แสงแดดในช่วงเช้านะคะ แดดอ่อนๆนะคะ วางแบบนี้เลยจนกว่าจะงอก ให้สังเกตดูที่ระดับน้ำ อย่าให้น้ำลดนะคะ ต้องเติมน้ำอยู่เสมอค่ะ จนกว่าจะงอกครบนะคะ
สัปดาห์ที่สามเดี๋ยวแนนจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ แนนให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ปุ๋ยแล้ว อันนี้ตอนกลางคืนอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะ ให้ปุ๋ยแล้ว แล้วก็ฟองน้ำของแนนเป็นฟองน้ำสีนะคะ สีเหมือนที่เพื่อนเห็นเป็นฟองน้ำสีเขียวนะคะ เขาไม่ได้ขึ้นตะไคร่น้ำนะคะ แต่ฟองน้ำเป็นฟองน้ำสีเขียวค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เมื่อมีต้นขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ข้อสังเกตก็คือมีเพื่อนหลายคนบอกว่า ปลูกแล้วต้นเน่าตายแล้วก็ยุบไปเลยนะคะ ไม่สวยเหมือนที่แนนทำนะคะ แนนจะบอกว่าเมื่อเขามีต้นขึ้นมาแบบนี้แล้ว การเติมน้ำเพื่อนๆอย่าเติมน้ำให้ล้น เท่ากับ ความสูงของฟองน้ำนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำท่วมฟองน้ำนะคะ ต้นของเขาเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆนะคะ เขายังอ่อนอยู่ เขาเจอปุ๋ยเขาจะยุบแล้วก็ตายไปเลยนะคะ เหมือนโดนน้ำร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เติมน้ำแค่ครึ่งหนึ่งของปริมาณฟองน้ำก็พอนะคะ แล้วก็เมื่อได้เกือบสองหรือสามสัปดาห์แล้วแบบนี้ ต้องเอาลงปลูกในอ่างทันทีนะคะ อย่าปล่อยให้เขาโตในนี้นะคะ เหมือนแนนนะคะ ในส่วนของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ในการปลูกผักในน้ำเราเรียกว่าปุ๋ย เอ บี นะคะ ตัวสีแดงนะคะ จะเรียกว่าปุ๋ย A ค่ะ ตัวสีออกเขียวฟ้าตัวนี้จะเรียกว่าปุ๋ย B นะคะ ปุ๋ยสองกลุ่มนี้ ถ้าใช้ในความเข้มข้นที่มีความเข้มข้นสูงมาผสมกันจะทำปฏิกิริยากันนะคะ เขาก็เลยแยกธาตุอาหารไว้สองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มของกลุ่ม A นะคะ และกลุ่มของกลุ่ม B ค่ะ เมื่อเราจะใช้เราก็ตวงนะคะ แล้วก็ไปผสมในน้ำเปล่าที่มีความเหมาะสมที่รากสามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับปุ๋ยสูตรที่แนนใช้อยู่นะคะ ของแนนใช้ เดี๋ยวปลูกตัวนี้แนนจะใช้ ห้ามิลลิลิตร นะคะ ห้ามิลลิลิตร แล้วก็เพื่อนๆหาที่ตวงแบบนี้นะคะ สามารถซื้อได้ตามร้าน ดี ไอ วาย นะคะ หรือร้านที่ขายอุปกรณ์ทำขนมนะคะ โลตัสก็มีนะคะ โลตัสมี แมคโครมีนะคะ ตามห้างปกติเลย ที่มีมาตรวัดแบบนี้นะคะ สามารถตวงได้ง่ายๆนะคะ ใช้ A เท่าไหร่ใช้ B เท่ากันนะคะ แต่การผสมเราจะไม่เทผสมกันนะคะ เราจะเอาไปผสมในน้ำเปล่า ทีละอย่างนะคะ แล้วก็ให้ห่างกันอย่างน้อย สิบ นาทีนะคะ หรือครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวแนนจะผสม A ก่อนนะคะ แล้วค่อยผสม B ทีหลังนะคะ แล้วก็จะไปหาฟองน้ำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แค่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้แค่นี้พอ ต่อน้ำ ห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ หรือ ห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรค่ะ สำหรับใครที่ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆจะต้องดูปริมาตรที่นำมาใช้ปลูกนะคะ ว่าปริมาตรที่เพื่อนๆ ใช้มีจุน้ำเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องหาที่ตวงนะคะ ว่าน้ำที่ใช้กี่ลิตรนะคะ ของแนนใช้กระมัง แบบ สิบ ลิตรนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ วันนี้ติดไฟทำกลางคืนให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ในน้ำตัวนี้นะคะ แนนได้เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่ากระมังเป็นสีดำนะคะ น้ำเป็นน้ำใสนะคะ น้ำเปล่าเปิดจากก๊อกธรรมดานะคะ ใช้น้ำประปาได้เลยนะคะ แต่แนน แช่น้ำเปล่าไว้สองวันแล้วค่ะ เพื่อ ไล่คลอรีนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำเปล่าที่ใสและสะอาดนะคะ ที่เอามาปลูก ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้น้ำคลองนะคะ เพราะมีการปนเปื้อนนะคะ อาจจะเจอสิ่งปฏิกูลทำให้รากของพืชเน่านะคะ ใช้น้ำประปา น้ำที่เราใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ แบบนี้นะคะ น้ำเปล่าสะอาดแบบนี้ ใส่น้ำลงไปก่อนประมาณ สามส่วนสี่ ของกะละมังนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยตัวนี้ลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย เดี๋ยวแนนจะเอาน้ำจากสายยางมาฉีดไล่ให้ อากาศเข้าไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวใช้ฟองน้ำเพิ่มลงไป แต่ตอนนี้แนนแนนจะเติมปุ๋ย A ไว้ก่อนนะคะ อีก สิบ นาทีแนนถึงจะมาเติมปุ๋ย B ตามหลังนะคะ ในปริมาตรที่เท่ากันก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมปุ๋ย B กันเลยค่ะ ปุ๋ย B ก็ใช้เท่ากันนะคะ ก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ เทลงไปเลย เดี๋ยวแนนจะเติมน้ำให้เต็มกระมังนะคะ ให้เหลือไว้ช่องว่างประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ เพื่อที่จะเอาโฟมลงมาลอยนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าของเราสวยๆของเรานะคะ ลงปลูกนะคะ สำหรับการเติมน้ำนะคะ แนนก็จะเติมแบบนี้เลยนะคะ เปิดจากก๊อกแบบนี้เลยค่ะ ให้เหลือช่องว่างแค่นี้พอนะคะ
ใส่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะคะ เพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแนนปลูกผักโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ ไม่ใช้เครื่องปั๊มหรือว่าให้ออกซิเจนให้อากาศ ปลูกในกะละมังแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบแนนก็ได้นะคะ
ของแผ่นโฟมที่แนนนำมาใช้ในการปลูกนะคะ หรือว่าทำการอนุบาลกล้านะคะ ตัวนี้แนนจะใช้เป็นโฟมที่มีความหนา สามส่วนสี่ นิ้วนะคะ ก็คือไม่ถึงนิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะคะ ให้ซื้อที่ร้านก่อสร้างขนาดใหญ่แบบครบวงจรนะคะ แล้วก็ถามเขาว่ามีโฟมขายไหม แล้วก็ขอแบบ สามส่วนสี่ นะคะ สามส่วนสี่ นิ้วค่ะ ไม่ถึงนิ้วนะคะ แล้วก็เอาแบบอัดแน่นค่ะ เพราะว่าใช้ได้หลายรอบนะคะ ตัวนี้แนนใช้ไปแล้วรอบนึงนะคะ ตัวนี้เป็นโฟมที่ใช้มาแล้ว แล้วก็แนนจะเอามาอนุบาลนะคะ การตัดนะคะ ตัดโฟมทำยังไงไม่ให้มีลูกน้ำลงไปไข่นะคะ ก็คือต้องตัดโฟมให้มีขนาดเท่ากับปากของกะละมังนะเนี่ยค่ะ ตัดโฟมไม่มีขนาดเท่ากับปากกะละมังเพื่อที่จะไม่ให้แสงลงไปในน้ำนะคะ เพราะว่าจะรบกวนการเจริญของรากค่ะ เวลาเราปลูกแล้วต้นกล้าเราจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ระยะห่างนะคะ มีคนถามแนนเยอะมากนะคะ ความกว้างของเขาประมาณ สิบสาม นะคะ เนี่ยค่ะ สิบสาม เซนกว้างกว่าไม้บรรทัดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณ สี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ สี่สิบสาม เซนติเมตร แนนลองวัดดูแล้วได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้แบบคร่าวๆนะคะ แนนใช้ด้านขวางนะคะ แนนปลูกแค่สามต้นค่ะ ส่วนด้านยาวแนนปลูกห้าต้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เจาะช่องกลางด้วยนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งแถวนะคะ ก็ได้แนวระนาบแบบนี้นะคะ สามคูณห้า แล้วก็เจาะช่องกลางของแถวนี้นะ เพิ่มอีกเป็นสองแถวนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ สำหรับการเจาะเพื่อนๆจะใช้คัตเตอร์ที่มีความคมก็ได้ค่ะ ตัวที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้เป็นรูที่ลักษณะเป็นรูกลมนะคะ แนนใช้ ตัดเอากระป๋องของกาแฟนะคะ หรือว่าพวกแฟนต้าที่เขาบางๆอะค่ะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ แล้วก็ห่อให้เป็นท่อนะคะ แล้วก็เสียบลงไปนะคะ เดี๋ยววันหลังแนนจะมาทำวิธีการเจาะแบบง่ายๆนะคะ ลักษณะเขาจะแบบนี้นะคะ เวลาแผ่นโฟมก็จะเท่ากันกับระดับของกะละมังเลยค่ะ ระดับน้ำให้เหลือไว้แค่นี้นะคะ ในช่วงแรกนะคะ ต้นกล้าของเราต้นยังเล็กอยู่ยังไม่มีรากนะคะ รากเขายังยังไม่เยอะอะค่ะ ต้องให้เขาได้กินน้ำนะคะ แล้วก็ให้ลอย ลอยแผ่นโฟมไว้บนกระมังแบบนี้เลย ต่อให้เราไม่อยู่บ้านนะคะ เขาก็ไม่แห้งนะคะ แต่ถ้าเราปลูกแบบ ให้ช่องว่างตั้งแต่ตอนเขายังเด็กเขาจะแห้งแล้วตายนะคะ เวลาที่มีอากาศร้อนนะคะ ทำแบบนี้ก่อนจนกว่าเขาจะครบหนึ่งเดือนนะคะ
ตอนนี้กล้าของแนนโตสวยมากเลยนะคะ ถ้าได้กล้าแบบนี้แล้วจะโตไวนะคะสำหรับ
ปลูกเขาต้นเล็กนี้ก็ได้นะคะ แนนไม่มีเวลานะคะ ช่วงนี้แนนงานเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกนะคะ ดึงออกมาไว้เลย แล้วก็ปลูกได้ง่ายๆ ถ้าโตแบบนี้นะคะ จะโตไวนะคะ เดี๋ยวเขาจะปรับตัวแล้วก็ขึ้นสูงได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่เคยถามแนนนะคะ ว่าปลูกแบบนี้นะคะ เราปลูกลงในถ้วยปลูกได้ไหมได้นะคะ เดี๋ยวสำหรับถ้วยปลูกแนนจะมาทำให้ดูอีกวันหนึ่งนะคะ ให้เขาโตกว่านี้ได้สักหนึ่งเดือนแล้วเราเอาลงในถ้วยปลูกก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้แนนขออนุบาลให้รากเขายาวก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาลงปลูกในถ้วยปลูกค่ะ หนึ่งต้นนี้ได้เท่ากับหนึ่งกอเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จับแยกออกมาก่อนนะคะ จะได้ลงง่ายๆนะคะ แล้วก็แยกออกมาเลย นี่ต้นกล้ายาวเกินไปแล้วนะคะ ได้แบบนี้ก็จับปลูกลงไปเลยนะคะ ก็คือใช้เสียบลงไปให้ระดับฟองน้ำนะคะ เท่ากันกับโฟมนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องยัดลงไปลึกมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเองนะคะ ต้นกล้าของแนนค่อนข้างที่จะต้นโตนะคะ ต้นโตไวมากเลย ก็เลยล้มนะคะ เดี๋ยวเขาจะปรับสภาพในช่วงตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะค่อยๆตั้งตรงขึ้นมาเองนะ อย่าเพิ่งตกใจในช่วงแรกนะคะ แล้วถ้า เจอฝนนะคะ เพื่อนๆผักที่เจอฝนจะไม่ดีนะคะ จะทำให้เกิดเชื้อรานะคะ แล้วก็ใบของผักมีเชื้อราค่ะ ทำให้การเจริญเติบโตเขาไม่ค่อยดีนะ ใครที่ปลูกผักหน้าฝนนี่ปัญหาจะเยอะกว่านะคะ นี่สวยๆเลยนะคะสำหรับกล้านะคะ กล้าของขึ้นช่ายนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เพาะแบบงอกเกือบทุกเมล็ดเลยนะคะทำเหมือนที่แนนทำนะคะ ตัวนี้เป็นการเพาะแบบแนนแทงลงไปในฟองน้ำนะคะ แทงลงไปในสำหรับวันนี้นะคะ แนนก็มาปลูก ผักขึ้นช่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ปลูกขึ้นช่ายยังไงนะคะ ให้โตไวแล้วก็มีขั้นตอนแบบไหนก็ ทำให้ดูแล้ว แต่ถ้าใครที่ยัง อยากรู้วิธีแบบเฉพาะเจาะจงทำยังไงนะคะ ก็เข้ามาคุยกับแนนได้นะคะ ก็ทิ้งข้อความไว้หรือว่าตั้งคำถามไว้ได้เลยในในเพจนะคะ แนนว่างแล้วแนนถึงจะเข้าไปตอบให้ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยว่าแนนทำงานประจำนะคะ มีเวลาว่างแนนถึงตอบได้นะคะ ตัวนี้ง่ายๆเลยอย่างที่เพื่อนเห็นนะคะ ก็สวยๆเลย อันนี้แค่ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ ห้าสิบวันนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ รากขาวสวยนะคะ ปลูกแค่นี้ค่ะ มีทั้งบ้านนะคะ มีแค่ สี่ถึงห้า กอนะคะ ก็อยู่ได้แล้วนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเก็บ เพื่อนๆก็เก็บแค่ใบด้านล่างแบบนี้กินไปก่อนนะคะ แล้วก็ ใครก็ตามนะที่อยากทำเป็นอาชีพต้องฝึกฝีมือให้ตัวเองทำสวยๆนะคะ แล้วก็โปรโมทนะคะ โปรโมท ลงในช่องทางออนไลน์นะคะ เพื่อเปิดโอกาสหาลูกค้านะคะ ใครที่อยากทำค้าขายนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูว่าทำได้ไหมหรือไม่ยังไงก็เข้ามาคุยกับแนนได้ที่เพจ jidapa garden นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของแนนค่ะแนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ